ดิบดียวนลยฮะดิบเดียวนี่บอดิบเดียวนะไรอะไรกบนสกีลมิจับบุญบ่สลมีติบเดียวมี่บอมีติบเดียวนห่กกบ่มันก็มีตลอดมันจะเป็นยังไนะคอยคอยปยังเขาอ๊อเฮ้ยมาคลิกีิบก็มีนี่ครับต้อห่บัลลไม่จับ กินหกิน,ะนลเลยนะกินทาะม,ะมเนีอยากเอา้องกินกินออะไรสักนง่นง

ยังไงเห็นค็เยเมินนะเอาไปทางเจ้าจังเลยเอาเอาไปทางเจ้าผูเอาบเาจ่า ก่ีคจะเก่งมีคอยซีนนันเลยมม,ม,มแล้วคววอยชีอกว่า ันเดียวหรอกเอาลงบงจัดตรน้อยยาจัดน้อยจัดติอันบางอะนะคเป็นยัคืปิดเอาห้าแล้วไมแล้ว่าจะพูดเราบกด้วยว่าพูเอาเลยบออามหงอสิทางใจ้าอีกจเลยได้ ที่ you know like ัจ้ะอ๋อี่หัวกับโควิดสองกันเห็นไหมจีนก็ต่างนะต่างๆเนาะ กูวิจเลยใจารา์ภาการเพลงเขาบอกเขายังยนะมีเสียไปติดคนอื่นอ่ะใช่วิจารย์ภอาการเพลงแต่เราเ่มีกำลังใจเลยอยู่ดีเ,เลยบ้านบ่มารย

ช้อนแอปช้อนช้อนแอปต่อๆนะให้ปุกอยู่ไปเป็นก่อนจะตายจะงอ็อยู่ดื่มยด้วย อมยใหญ่แล้วคือตัวอาหารซือตลาดห่างหนนะตัวอาหารเนี่ยเขาใชจนจมูสวรรค์แบบนั้น ทงวนัวน,วนอือ้วาวหาเพือบอกราคาหลากาคาเพือราขาเปียกาคมือาคาเี่ไหรบ้นกาแฟกบหันเนี่ยชิมหาหัน,บ,นบอกชิมหันหหนี่แะบ้าตงนี้

S <S อ,อ,อ๋อไม่ไล่ไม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 ่มมน่่ไ จง้ำแล้วเนาะน้ำจิตจังข่าวลื่มีอะไรเจ้า it, ก็ปฏิติบโบนามปิติจัง เราพยายาตกองมาจวนก็บินปินปินนี่นะจริงจรงงั้น่ะไ่ายไปหาบไปกันกนไปว่เสเนาะขปิดขดเมื่อมันเื่องยามายาเนาะมาได้มา่ได้ปิดหมด วันรัชก <ícios> ันเขาปิดเลยเปิดหดเขาปิดเื่องไลยปิดหดทุกบันรัชที่น่าบ่ได้หาเขาเปิดช่องจีบกลจะน่าหาบได้เขาไปหาปดไปบ่ได้ยังไงล้วเขาปิดเลยเขปิดเมืองหมดเยไป มัน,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 นปิดทำไมเนาะปิดน้ำพงมาแปรงรถเขาไปแจ้เนาะ,ะนมันมีแรงงานมาาไทมีแรงงานมาาไทยม,ม,มันมีคนมาจาไทย

จะเชียอลงรู <boundaries> ้จานจุดนี้นันนี้ไปตัดต่อตัดต่อลงเด้อันตัดต่อเด้อตานที่ว่กเาโควิดหนักแปลลงหมมลงหมดอาทิตย์เขาบอกว่าให้เงินเงทาเงินไทยตนเมนตายกปลัดเับหัโอเยไม่ต้องอีกพอเย บอลลี่บอลลี่ขึ้นมาะ่าขึ้นขึ้มเาหนักหมเดหนันี่ฮะบวงออย่งนียังมือคุณและหลังมือ Hi.